อย่างบ้านเราบัตรประชาชนไปทำปุ๊บได้เลยใช่ปะแต่ที่นี่คือไปทำปุ๊บจะได้มาเป็นบัตรชั่วคราวเป็นบัตรกระดาษกระดาษก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาจะส่งบัตรจริงมาให้ ในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า
โอ้นานมากเลยนะ
ใช่เปิดบัญชีอย่างเงี้ยอย่างประเทศไทยเปิดบัญชีเดินเข้าไปจะเปิดบัญชีก็เปิดได้เลยใช่ปะแต่ที่นี่ต้องนัดนัดล่วงหน้าแล้ววันแล้วแบบได้วันนัดวันเวลาที่นัดอะค่อยไปธนาคารเพื่อไปเปิดบัญชี
อืม
แล้วเปิดบัญชีเสร็จอะจะต้องใช้เวลารอบัตร debit card หรือ credit card ของแกอีกประมาณ สองอาทิตย์ ให้ส่งมาที่บ้าน
โห แปลว่าทำอะไรต้องวางแผนให้ดีอย่างน้อยต้องล่วงล่วงหน้าสองสามอาทิตย์เลยเนาะ เพื่อความชัวร์
ใช่ แล้วก็อย่างที่ไทยเราอยาก
โหเลย อืม
เราอยากดูหนังกี่โมงเราก็เดินไปดูถูกไหม
ใช่ถูกต้องเลย
สิบเอ็ดโมงก็มีรอบที่นี่โรงหนัง เมืองที่เราอยู่นะ
เออเออ
แต่เราไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมเมืองที่เราอยู่โรงหนังเปิดหกโมงเย็น รอบเร็วสุดคือหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเลยเหรอเป็นกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เราตกใจเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเราตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าของเราก็เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าก็ฉายแล้วใช่ป่ะบางที่อะ
ใช่
เดือดเดือดเลย
ใช่นี่คือหกโมงเย็นเท่านั้นแล้วในโรงหนังก็คือเป็นโรงหนังจริงๆที่แบบ มีโรงหนังกับมีป๊อปคอร์นกับที่ขายตั๋วอันนี้คือเพื่อเล่าให้ฟังนะเรายังเรายังไม่เคยไป
อ่าอ่า
แต่จะไม่มีแบบว่าร้านข้าวอะไรอย่างนี้ไม่มี ไปดูหนังคือไปดูหนัง
อ๋อคือแบบความเฉพาะกลุ่มทุกอย่างเลยร้านค้าร้านอะไรก็ต้องขายแต่สิ่งนั้นนู่นนี่นั่นเนาะโรงหนังก็เช่นกัน
ใช่แล้วก็แบบว่าห้างเนี่ยไปเดินห้างก็คือ อ่ะก็จะเหมือนห้างที่ไทยที่แบบมีหลายๆร้านอยู่ด้วยกันมี food court อะไรอย่างนี้แต่โรงหนังไม่อยู่บนห้างห้างคือห้างโรงหนังคือโรงหนัง
อ่า
แต่ต้องอยู่ใกล้กันนะเออแต่ห้างคือห้างโรงหนังคือโรงหนัง
<laughs> เออก็แยกแยกไปพื้นที่เฉพาะเฉพาะไปเลยเนาะ
ไม่ไม่ตรง ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเมืองเราอะต้นไม้ค่อนข้างเยอะมลพิษค่อนข้างน้อยคืออยู่เมืองนี้มาไม่เคยรถติดเพราะว่ารถเยอะรถบนถนนเยอะอะแล้วรถติดอะไม่เคย เคยแต่แบบมันติดเพราะไฟแดงไฟเหลือง ไฟเขียว
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เมืองที่การจราจรติดขัดไม่ใช่
อ๋อ ด้วยความที่เธออยู่กรุงเทพด้วยแหละมันก็เห็นชัดเลย
อืม ใช่
เออ
อันนี้คือรถคือวิ่งแบบชิวๆเลยอะ
วงวงเวียนเยอะไหม
วงเวียนเยอะไหม
ดูเออ
เมืองที่เราอยู่
ใช่ เออ
เราเห็นประมาณสี่ห้าอัน
อ๋อ
ใช่ อืมแล้วก็
เส้นเส้นสลับจักรยานมีไหม
ค่าน้ำ เลนจักรยาน
เออเลนจักรยาน
ไม่มีแต่ว่าเราเห็นคนปั่นจักรยานก็คือปั่นแบบ ปั่นกับถนบนปั่นกับรถบนถนนอะ
อ๋อแต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกอืม
ตกใจ
ใช่
ใช่แต่ไม่มีปัญหาแล้วก็ ที่เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนที่ข้ามถนน มีสัญญาณไฟจราจรสำหรับคนข้ามทุกแยกแล้วก็ไม่ว่าแกจะขับรถมาเลนไหนก็ตามแต่ถ้ามีคน ก้าวเท้าลงถนนรถต้องหยุดให้คน
เยส นี่มันตรงข้ามกับประเทศไทยชัด
ใช่คือแบบเดินเราเราอะยังชินอยู่ไว้กับการที่แบบ
ๆเออต้องรอ
ต้องรอให้รถไปก่อนใช่แต่ที่เนี้ยไม่คนต้องไปก่อนรถ
เออ <laughs>
รถจะจอดให้เราไปเว้ยไม่ว่าจะเป็นแยกหรืออะไรก็ตามรถจะจอดให้เราไป
เออดีเนาะมันมันแปลว่าเขาก็ต้องมีค่านิยมหรือค่าสิ่งที่มันปลูกฝังอยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบการสอบใบขับขี่รถก็คือต้องปฏิบัติตามกฎนี้ก็คือต้องรอคนข้ามก่อนแล้วถึงค่อยวิ่งใช่ไหม
ใช่ก็คือกฎกฎหมายที่นี่ค่อนข้างแรง
เออก็จริงนะกฎน่าจะแรงด้วย แล้วพี่สาวเธอก็ขับรถด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ผ้าอนามัยดีก็คือ
ขับไหม
ใช่ใช่ก็คือรอคนรอคนเหมือนกัน
อ๋อ แปลว่าเขาก็ต้องไปสอบใบขับขี่ดิเขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่าแบบว่ามันเดือดไหมใบขับขี่หรืออะไรอย่างงี้
อ๋อมันเหมือนจะมีใบขับขี่อินเตอร์นะแต่เราไม่รู้ว่าสอบอะไรยังไงเหมือนกันอันเนี้ยไม่ ไม่ได้ถามถึง process มา
อ๋อ โอ้ นี่แค่นี่แค่ประเด็นไม่กี่ประเด็นแรกๆเองนะเนี่ยจริงๆมันก็ไปได้เรื่อยๆนะมันมีเยอะเลยอะจริงๆเราก็สงสัยเยอะเหมือนกัน
ใช่ ได้ได้ถามได้แล้วก็แบบในมหาลัยเราชอบที่ มหาลัยเราเหมือนมีทุกอย่างเลยอย่างเพื่อนเราเนี่ยที่เป็นคนจีนก็คือลังเลว่าจะเลือกเรียนอะไรดีระหว่างแบบ medical science หรือว่าแบบ จิตวิทยาหรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถนัดล่วงหน้าแล้วก็เข้าไปคุยกับ professor ได้เขาจะมีคนให้คำแนะนำเรา
<laughs> อืม
ว่าแบบ เราต้องการอะไรและอะไรที่เรียนแล้วจะตอบโจทย์
อ๋อคุยกับ professor ได้โดยตรงเนาะอืม
อย่างของเราอย่างเงี้ย ใช่ อย่างของเราเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเพิ่งมีโอกาสไปใช้บริการ Career Service ก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานก็คือสามารถนัดล่วงหน้าใน
อ๋อ
ในเว็บของนักศึกษาได้ว่าแบบเราอยากคุยกับ Career เรื่องอะไรคือให้เขาช่วยหางานช่วยดูเรซูเม่อะไรเงี้ยของเราเราเข้าไปคุยเกี่ยวกับเรื่องดูเรซูเม่
ดูเรซูเม่ก็ได้ด้วย
ก็คือ
ว้าว
ใช่ปรึกษาเรื่องเรซูเม่ว่าแบบแก้ยังไงดีควรใส่อะไรไม่ควรใส่อะไรควรเติมอะไรอะไรเงี้ยมีนะ
อืมอืม
ทำได้เหมือนกันก็คือนัดล่วงหน้าในเว็บ นัดวันเวลาล่วงหน้าในเว็บแล้วก็พอถึงวันที่วันเวลาเนี่ยก็ไปตามสถานที่ที่เขาบอก แล้วเขาก็จะแบบให้เวลาเราคุยสี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยคุยเกี่ยวกับเรื่องที่
อ๋อ
ที่เราอยากคุยอะเรื่องที่เรา
อืม
บุ๊กแบบเรื่องที่เราทำนัดหมายมา
แล้วเธอไปคุยเรื่องอะไรบ้างเหรอ
เราไปคุยเรื่องเรซูเม่นี่แหละว่า
อ๋อ
แบบให้เขาดูเรซูเม่เราว่าเขาอะมองว่าเราต้องแก้อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือเป็นห้องศึกษาแบบห้องให้ปรึกษาจริงจังอะ
อ๋อแปลว่าแปลว่าก็คือเป็นการเตรียมตัวเพื่อสำหรับการมาครั้งหน้าใช่ไหม หรือยังไง
ใช่แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการมาข้างหน้าแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการหางานที่ไทยเพื่อปั๊มเงินด้วย
อืม อ๋อ
<laughs>
ก็ต้องไปชดใช้กรรมก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะก่อนเราจะได้กลับไปเราต้องชดใช้กรรมก่อนอาจารย์
<laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีแต่คำว่าไม่ดีที่ว่านี่คือเป็นบทเรียนได้นั่นเอง
ใช่ใช่มองเป็นบทเรียนแล้วก็แบบ
อืม ใช่
อย่างฟิตเนสอย่างเงี้ยมหาลัยก็คือจริงจังจริงจังสุดๆมีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างคอร์ตวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็น
หืม
ในร่มซะส่วนใหญ่นะจะไม่ค่อย outdoor เพราะว่าถ้า outdoor หน้าหนาวมันจะจัดการลำบาก
โอ้โห เห็นภาพเลย <laughs> รู้เลย
ใช่อันเนี้ยจะเป็นในร่มแต่ว่ามีทุกอย่าง
หน้าหนาวที่แบบอืม
ลู่วิ่งเนี่ยมีเป็นสิบสิบอัน
ไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้อะเออ
จักร ใช่สระว่ายน้ำก็คือเป็น
สภาพอากาศไม่เอื้อเลย
อะ
เออ
ใช่ จะเป็นแบบนั้น
อืม ดีแล้ว
อืมก็คือมีทุกอย่างในมหาลัยโรงเพาะชำก็คือใหญ่แบบโอ้โห ใหญ่เกิน
โอเค งั้นเดี๋ยวเธอจะต้องไปดูแลลูก ลูกน้อยต่อใช่ไหม
หลานหลานหลานเราไม่มีลูก
<laughs> ไม่รู้ดิฉันติดเรียกเป็นลูกไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นหลานตัวน้อยๆของเรา
<laughs> เออ อ่าอ่าหลานหลาน โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเนาะ
ก็ มา
อืม
ได้
มืดดำ ลอยมาแต่ไกลเมฆ ดำเคลื่อนตัวอย่างไวแสงสว่างก็เริ่มจะจางหายไป ผู้คน มากมายตกใจวิ่ง วน โวยวายเวียนไป ไม่ขาวงดงามกำลังจะเปลี่ยนสีไป เป็นดังความนึกถึง แม้จะห่างไกลก็ไป ถึง แต่ไม่รู้ จะมาตอนไหน ปุ๊บปับ ปุ๊บปับมาอย่างไวไม่ทันได้ตั้งตัวปุ๊บปับมาในใจไม่ทันได้ตั้งตัวใคร จะไปรู้ว่ามันจะเกิดฝนจะตกมาตอนไหน มันยังไม่มีใครรู้เลย